แววตกรอบจริงครับสำหรับ วี ทัส โปร ครับทีมไทยของเราครับหลังมีข่าวตัวผู้เล่นครับได้รับการติดต่อจากทีมอื่นแล้ว แต่พี่บิ๊กกิเป็นผู้จัดการทีม ที่ทำทุกอย่างเพื่อทีมครับท่านผู้ชมครับ แต่กลับมารู้เรื่องนี้จากปากคนนอกที่ไม่ใช่นักแข่งครับ โอ้ในศึก Free Fire World Series ล่าสุดนะครับ week หก Day สองนะครับทีม Virtus Pro ทำผลงานจบอันดับ แปด รวม สอง วันไม่สามารถเข้าไปสู่รอบ Grand Final ได้นะครับ และยังกลายเป็นทีมไทยลำดับที่ ห้า ยังต้องตกชั้นไปเล่นคัดกันใหม่ใน SEA ในปีหน้านั่นเองนะครับหลังจากนี้ครับ Virtus Pro จะได้พักยาวในโหมดของโดดร่มเนี่ยสี่เดือน สามถึงสี่ เดือนครับ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งรายการคือโหมด Clash Squad ครับ คือ สี่ วี สี่ ที่จะแข่งวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ในทีมอ่ะไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ บางคนถอดใจบางคนสู้เพื่อจะเอาเงินรางวัลในโหมด Clash Squad แล้วก็สู้เพื่อจะเป็นแชมป์นั่นเองนะครับ ส่วนกระแสการย้ายทีมกันบ้างนะครับ ล่าสุดพี่บิ๊กไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับทีมนะครับ ส่วนซื้อขายผู้เล่นเนี่ยถ้าอยากติดต่อก็ลองไปคุยกับพี่บิ๊กกิดูนะ แต่ว่าอันเนี้ยงงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพี่บิ๊กกิเพิ่งมารู้ที่หลังครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่ามีทีมติดต่อมาจริงครับ บุรีรัมย์ครับสนใจหนึ่งคนครับ เป็นใครไม่รู้เราไม่ทราบครับทเวเตสไมครับสนใจหนึ่งคนครับ อ่า แล้วก็ยังมีนักแข่งบางส่วนที่อยากจะกลับไปคัดใหม่นะครับ สถานการณ์การเงินในทีมตอนนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยดีนะครับ เหลือเพียงเงินเดือนรอบสุดท้ายที่จะจ่ายให้กับผู้เล่นครับ แต่หลายคน แต่หลายคนครับเลือกที่จะย้ายทีมแทนหรือเปล่า พี่บิ๊กกิก็เลยพูดว่าไม่เอาเงินเดือนสุดท้ายกันหรอ ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับวรัญญาน้องใหม่ของเวทัสโวครับถูกพบว่าไปซ้อมกับปาไตสปอร์ตหรือว่า พี ที อี นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับ แต่อันนี้ยังไม่ชัดนะครับ เพราะว่าไปช่วยซ้อมหรือเปล่าหรือจะไปซุ่มทำทีมนะครับ อ่า ก็ต้องรอติดตามเลยครับ หลังหมดสัญญาครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่จะว่างยาวเลย สามถึงสี่ เดือน รายได้ก็หายหมดทันทีครับ ต้องรอปีหน้านะครับ เพื่อจะไปคัด SEA ใหม่ แต่ในเส้นทางก็ไม่ง่ายเลยครับ เพราะมีทีม semi-pro ของประเทศไทยเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกับทุกทีมจริงๆครับท่านผู้ชม อ่า ทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวการเคลื่อนไหวของ Virtus Pro นะครับที่ตกชั้นมานะครับ ก็จบคลิปนะครับไปฟังเสียงพี่บิ๊กกิกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารกับวงการ e-sport Free Fire ด้วยนะครับ ผมซีเดย์ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่ทุกอย่างมันจะวุ่นวาย พี่อยากออกมาพูดก่อนนะครับ ในส่วนของจุดยืนกับทีม VP แล้วกัน คือตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่า VP ตกรอบ ซึ่งอนาคตของทีมมันจะเป็นยังไง ก็ไม่มีใครรู้ถูกต้องไหม แต่ว่าซึ่งกูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่คอยสนับสนุนดูแล support น้องๆ อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดเอ่อปีกว่าๆเกือบ สอง ปี ตั้งแต่Twisted Minds จนมาเป็น Virtus Pro นะครับ พี่ไม่รู้หรอกว่าน้องอ่ะรู้มากน้อยแค่ไหนว่าพี่ช่วยเหลือ support สนับสนุนหรืออะไรเกี่ยวกับส่วนของน้องๆนะครับ เพราะว่าปกติพี่จะคุยผ่านไอ้ตังไปหาน้องๆตลอดพี่ก็ไม่รู้หรอกว่า ข้อความพี่มันไปถึงน้องหรือเปล่าแต่ปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเอาณปัจจุบันตอนนี้ตกรอบมาเมื่อวันก่อนเมื่อคืนพี่ก็มีการคุยกับน้องว่าเออเป็นยังไงมีอะไรหนทางจะเป็นยังไงก็มาบอกพี่มาปรึกษามาอัปเดตมาอะไรอย่างนี้กันได้นะพี่ก็ทิ้งท้ายไว้แบบนี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พี่อะ ไม่ได้มีใครติดต่อกูมาเลยสักคนเดียวไม่ได้ทักมาหรือว่าจะเอายังไงหรือมาปรึกษาหรือมาขอความเห็นอะไรเลยนะครับมารู้ตัวอีกทีก็คือพี่ต้องทักไปก่อนว่าเอ้ยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมไม่มีอะไรจะคุยใช่ไหมเออมึงเลือกทางกันเองแล้วใช่ไหมตัดสินใจกันยังไงไม่รู้เลยกูทักไปคุยนะครับรวมกระทั่งแม้กระทั่งไอ้ตังเองว่ามันจะเอายังไงมันก็ไม่ได้มาคุยกับพี่สัก คำไม่มีการโทรมาเลยสักสายจนคนอื่นงงเพราะว่า พอทีมมันตกรอบปุ๊บอ่ะพูดกันตรงๆ คนนั้นจะเอาคนนี้คนนี้จะเอาคนนั้นคนนั้นจะซื้อคนนี้ก็ไปติดต่อไอ้ตังไอ้ตังก็อาจจะคุยเองไปแล้วถึงไหนก็ไม่รู้ซึ่งทั้งๆที่กูเนี่ยเป็นคน ช่วยเหลือ support มาตลอดแทนที่จะปรึกษาแต่ไม่ กูก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ ส่วน ใครจะติดต่อไปเอาตัวใครอะไรก็แล้วแต่ก็คือเอาง่ายๆเลยกูอะรู้ข่าวทุกอย่าง ผ่านคนอื่น ทั้งๆที่กูควรจะรู้เองจากภายในเข้าใจไหม กูมารู้ว่าแบบ อ้าววันนี้บุรีรัมย์จะซื้อคนนี้จะเอาคนนี้แล้วสุดสุดสุดท้ายกูมารู้ตอนที่เขาจะตกลงกันสรุปจะเอาแล้วเหรอเอาสรุปคนนี้จะไปทวิตเอ้า ยังไงกูไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยคนนั้นก็จะติดต่อไปหาคนนั้นเลยคนนี้ก็จะติดต่อไปหาคนนั้นเลยแล้วกูอยู่ทำไมใช่ไหมก็เลยจะออกมาพูดเลยว่าจัดการกันเอาเลยต่อจากนี้นะครับ คือกูจะออก จากการดูแลหรือว่าสนับสนุนหรือว่าการดูแลแบบ เอ่อ support น้องๆอย่างถาวรส่วนเรื่องอะไรที่มึงเคยมีปัญหากันภายใน มันมีคนในทีมอ่ะที่รู้ทุกอย่างอยู่มึงก็ถามกันเอาเพราะว่า พี่ก็ไม่อยากพูดเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่า เอ่อมุมมองของน้องๆหรือคนอื่นเนี่ยมองว่ากูเนี่ยเข้าไปเสือกหรือเปล่าหรือว่าเข้าไปก้าวก่ายหรือเข้าไปเอาผลประโยชน์หรืออะไรหรือเปล่าเข้าใจไหมคือพูดไปแม่งก็เหมือนเขาอ้างเอาเป็นว่า ตอนนี้กูไม่ได้มีหัวอยู่ ในที่ตรงนั้นกูก็จะออกมาดีกว่าเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะครับก็สังกัดไหนจะติดต่อไปเอาใครก็ เอาเลยไม่ต้องมีปัญหาเดี๋ยวจะเคลียร์ให้จนจบทางตรงนี้ให้ก็คือจริงๆเนี่ยไวตัสโปรอ่ะยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนเดือนสุดท้ายสัญญามันยังไม่ได้โดนยกเลิกนะครับซึ่งน้องก็ไม่คุยกับกูเลยสักคำตัดภาพมาคือรู้อีกทีว่า บุรีรัมย์จะซื้อคนนั้นแล้ววันพรุ่งนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือที่กูรู้มานะกูพูดได้เพราะกูรู้มาโดยที่กูก็งงๆว่าฮะถามกูยังสัญญายังไม่ได้เซ็นยกเลิกเลยเงินเดือนสุดท้ายยังไม่ได้จ่ายเลยไม่เอาเงินเดือนใช่ไหมเงินเดือนสุดท้ายก็คืออยู่ดีจะย้ายสังกัดเลยเหรอ ก็เลยอ่ะแล้วแต่ ส่วนอีกคนนึงก็จะไปทวิตก็แบบอ้าว แล้วส่วนอีกคนนึงก็จะแยกย้ายอีกคนนึงจะไปคัดใหม่อีกคนนึงจะเล่นแค่ถึงสี่สี่อะไรกูไม่รู้เรื่องเลยกูงงมากตอนเนี้ยที่กูออกมาพูดนี่คือกูก็อยากจะชัดเจนของกูเหมือนกันในเมื่อถ้ากูไม่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งหรือว่ามีแบบ ความที่แบบจะไปเสนอหน้าอยู่ในนั้นกูก็จะประกาศตรงนี้เลยนะว่ากูจะถอยออกมาแล้วปัญหาที่เหลือเคลียร์กันเอาเพราะว่ากูปวดหัวมากแล้วมีหลายคนมากที่รู้ว่ากูทำอะไรเพื่อทีมทีมนี้บ้างแต่ก็มีอีกบางส่วนที่แม่งไม่รู้เลยนะครับว่ากูต้องปวดหัวกับปัญหาเรื่องอะไรบ้างแล้วกูพยายามเคลียร์อะไรให้บ้าง มุมใครมุมมันแล้วกันเอาเป็นว่าถ้ามองว่ามุมที่ตัวเองเลือกดีแล้วขอให้ทุกคนแม่งโชคดีกูไม่แช่งใครอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่ก็ทำในส่วนที่พี่มีก็มึงก็คิดเอาว่ากูอยู่กับบังเอ็กมาเกินห้าปีอ่ะทำไมกูอยู่ได้ไม่เห็นมีเรื่องเฮียอะไรเลยสักอย่างแต่อันนี้ทำไมกูจะเข้ามาช่วยแล้วทำไมมันปัญหาเยอะจังวะกูงงมากกูก็ว่ากูก็อยู่ปกติเหมือนอยู่กับพี่เอ็กอยู่กับอะไรนะ หรือผิดที่กูวะเสือกมากเกินมั้งโอเคก็ขอให้โชคดีแล้วกันทุกคน